72
มันสั่นตัว
นี่สำนั่น
มีแค่นั้น 78 ไม่มามา 72 อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเด้อพี่น้อง
อยู่มาไปออกสามรอบได้ถึงที่เอาไปซี่ออก
ฮะ
อาจจะฟังบ่ชัดเด้อพี่น้อง
มาเสียสามรอบแล้วไปสามรอบแล้ว
โอ้ 78 มาสามรอบแล้ว
นี่ไป
ผมเอาสวัสดี FC ครับผมสวัสดี FC ฮะ
ตามเซียนไก่สี
ฟื้นไป
โอ้ย
ฮะ
มาแต่เลขหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
เม็ดเดียวเนาะ
วิ่งหนึ่งลาง โอ้
ออก 61สัพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าจนขาล่าว่าซั่นเด้
โอ้ให้ 31 51
ความไวไปนึง
ไอ้ขี้
โอ้แต่ว่าหลักเข่าหนึ่งลางพี่น้อง
แต่ว่ารักหน่วยเนาะรักหน่วยเพิ่นให้มาก็เป็นหนึ่งตลอดอยู่
โอ้เอา
ติดตามพี่น้องบ่หลาย
ล่างบางเพื่อแก้มือล่างตา
แก้มือล่างโอ้
ล่างตาพร้อมพี่น้อง
แม่น
เนาะเป็นจังไดคักบ่คักบ่งวดนี้
เพิ่งเฟื่อนมาซั่นเด้
หัวตาฟื้นพี่น้อง
มาแล้วคุณ
นอกหัวตาฟื้นสวัย
หางว่าคือ
สวัยหือ
หางไปหางว่ามาเลย
ลงไม่ทาบ่ลงไม่ทาได้บ่รอบนี้วันที่หนึ่งนี่บ่อยู่นี่
เอ้าถือเลขจนได้ล่มง่วงพุ่นติ
บ่บุญซื้อบุญซื้อ
โอ้โธ
บุญ
โอ้บุญพอดี
ไปของสิดอก
เป็นยังไงบ้างงวดนี้ เป็นยังไง
สี่บนเจ็ดล่าง
ฮะ
สี่บนเจ็ดล่าง
ซี่นี่อยู่รักได้ล่ะ
หน่วยตัว
โอ้
เจ็ดกับรักหน่วยบ่
บ่แม่นเจ็ดละสิบตัวลุงครับเจ็ดละสิบเจ็ดละสิบ
ฮะ
เอาเป็นรักสิบ
อ๋อสี่บนเจ็ดล่าง ได้คักแล้วไปคักไป
แต่มันละมีแค่นั้นละ
นี่โค้งโอ้บ่มีอีกแม่นบ่
มีไปดิ
โอ้
โอ้
สดเด็ดบ่เอาแบบ
แต่ว่าอันนี้
สี่เชียงหน่วยใหญ่
อันนี้ชุดห้องท้องแม่นบ่
เอาบ่ไปเรื่อย
เอาไปพิจารณาสะก่อนแม่นบ่
มากกันเถอะ
คันดังมากบ่จะว่าหาบ่ได้ดิ
บ่มันไม่ชัดตัวทหารอยู่มันเกี่ยวกับ
ที่สี่บน
มีสี่บนอันเจ็ดละเจ็ดล่างละ
เจ็ดล่าง
โอ้ง่ายๆวิ่งสี่บน
มีสี่บน
วิ่งสี่บนพี่น้อง
เอาบางคัน
ตัวซับตัวละ10เด้แต่ว่าละงวยละงวยเป็นอันสองตัวละงวยเด้
มันเป็นอะไรที่
อันซับตัวละ10
เออ
ที่ตัวละงวยบ่แม่นเออมันที่ตัวละสองตัวละงวย
ฮะ
ที่ตัวละ10
มันมีตัวใดว่ามาก่อนว่ามาก่อนดูว่ามาก่อนดูเป็นไง
สี่ห้า
ฮะ
สี่ห้า
เอา
สี่ห้าหกสี่หกสี่
สี่ห้า
สี่ห้าหกสี่
สามตัวนี้สามตัวก่อน
ถ้าตัว048 046เนี่ย
อันนี้ว่าแม่นบ่
มันสองตัวมาสับกัน
โอ้เอาง่ายๆบนนี่ไปสองชุดบ่ สามตัวสองชุดบ่
มันสองสุด
048กับ046นี่บ่
เออเบิ่งคักๆดู
แม่นบ่ บนให้วิ่งสิ
สี่
ฮะ
บนวิ่งสี่
บ่เริ่มแต่สี่เลยพี่น้องพามไปบ่ได้ก็ได้
สามตัว048
046
ฮะ
046สองตัวก็4648บ่
บ่กลับได้เขาอย่างนี้
ฮะ
กลับเขาอย่าง
โอ้กลับโต๊ดบ่
บ่โมโหแต่ว่า6 4 5 4 4 4เนี่ยหันเป่า4 4เป่า
โอ้
4 4 4 4เขียนไป4 4 5 4 6 4
เอามันมาตามสูตรพี่น้อง
ตามสูตร
มาตามสูตรสูตรไผสูตรไผสูตรมันเพิ่นว่า
6 4
สูตรไผสูตรมัน
เอามันตรงๆเขานะบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
มีสี่เหรอสี่ที่มีสี่ที่มีสี่มีเลย
ฮะ โอ้มีสี่
เฮ้ยมา
ติดซีให้ได้จะก็ได้เงินบ่
ฮะ
ติดซีจังสิได้เงินบ่
ในเงินน่ะ มาหนึ่งมาของเราสี่ได้คนนี้
โอ้หัน
มาหนึ่งมาสี่คนนี้
โอ้
ผมไม่ชี้พ่อ
บนนี่ให้มีซี ติดซีไว้พี่น้อง
ย่างเก็ตย่างเก็ตย่างเก็ต
ล่างเจ็ด
อ่ะ
ที่สองเจ็ด
เอาพี่น้องคุณกำลังอันนั้นกันอยู่
ยิงเจ็ดยิงเจ็ดเลย
เออล่างติดเจ็ดพี่น้อง
ว่าแยกบนแยกล่าง
อ่า
เอาลงมือเพราะว่าเราเป็นแบบว่าปักหลักชุดงบหน่อย แต่ให้มันเป๊ะๆคือ31เราบ่ไปฮอด31หา1บ่ไปฮอด6หัวซักทวนพี่น้อง
โอ้ เอาผู้ใดมากก็ตั้งว่ากันเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
นี่สี่เหรอ
เฮ้ย
เจ็ดเดียว
เออนี่แต่เจ็ดพี่น้อง
ที่สองเจ็ดแปด
ทำนี่
ที่สองเจ็ดแปด
โอ้ปั้นขาดเลยพี่น้อง
ล่าง
ตะตองงวดเลย
โอ้ล่างอย่างเดียว
ที่สองเจ็ดแปด
ป๊าด
ให้สองคู่
สองคู่พ่อ หลายคนมันเป็นเงิน
มันบ่แม่นเงินเตี้ย
มันแบ่งเงินหลายคนแบ่งเงินนะ
โอ้ โอ้มันเปลืองเงิน เอาสองคู่เท่านั้น
แต่ตัวหลายตัวมันคู่เดียวเนาะ
เอาฟ้าไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่สองเจ็ดแปดที่รถ
โอ้
จะมักทั้งสองตัวชุดเลยบ่คุณยุ่งกำลังมาพี่น้อง
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อยู่ทางไหนก็ได้ อยู่ทางพุ่นก็คือกัน มักทอกันโบกเลยโอ้ล่างเน้นเน้น7 หลัก 10
อืม
โอ้ย
อ่ะ
บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง
อ่ะ
บนวิ่งสี่ล่างวิ่งเจ็ดเสี้ยนไก่สี
นี่ละตามสูตรของ ของเซียนเพิ่นพี่น้อง
เออเป็น
สูตรเลขเซียนก็จะเป็นเสียละสูตรเพิ่น ฮะ อันขางัวบดท้องบดถอนหดขนมันบ่ขั้นตอนสองตัวนี่บ่มา72 78นี่ ฮะ
ไม่หันล็อกหันออก
ฮะ
หันล็อกออกไม่ล็อกออก หันล็อกก็ออกไม่ล็อกออก
ที่
นี่ก่อน
แล้วว่าขางัวบ่ถอนหดขน
ให้ก่อนเออสิ้นหันสิ้นล็อกก็ออก
ที่ โอ้ขั้นล็อกสิออกเลย
ออกได้
ป๊าดตัว
แม่นี่ไม่วันล็อกให้เนาะหกอันนี้ก่อนหกก่อนหก
อ่า คือว่าล็อกติ
ล็อกเป็นว่าล็อก
เสียนเลยล่มเลยนี่ระนาด
เรียกไม้เนี่ย
โอ้ยเก่งเว้ยจนบ่แห้งมันบ่ เอางวดนี้พี่น้อง
เก่งมันตรงล็อกเขาตรงล็อกเขาล็อกไปใส่เขาก็ต้อง
หกไป
ฮะ
หกเนาะหกมันหกมันหกร้อย
เขาต้องเก่งไปฮะบอกให้มันสิล็อกไป
เออ
เอาใจใครแม่นมาหูยมาหูย
เอาพิจารณาดูได้พี่น้องนะใส่วิจารณญาณในการรับชม046 แล้วก็ 048
สี่บนเจ็ดล่างเนาะ ถูกไหม
44 54 64
ครับอยู่
ล่างฟันสองหาง 72 กับ 78มาซั่นดิ
โอ้ ติด 7
ฟันมาตั้งแต่ต่องวดมึงดูพี่น้อง
เอา 78 ก็เพิ่งออกไป
เอ้า 78 มันต้องออกสิออกอีกบ่
ออกสามงวดเลย สามงวดเลย
ฮะ
ต้องออกสามงวด
เลย ออกสามงวดเลย
ที่
ออกสามงวดนี่เก็บแปดเลย เก็บออกสามงวดเลย สามงวด
ที่
ออกสามรอบแล้ว
สี่
โอ้
เขาไม่เก็บแบบเบอร์ออกมาเก็บสองตัวอย่างเงี้ย
เนี่ย
78 บ่มา มา 72
มันสองตัว
นี่สำนั่น
มีแค่นั้น 78 ไม่มา มา 72 อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเด้อพี่น้อง
อยู่มาเก็บไปออกสามรอบเลย เห็นที่เอาไปสี่ออก
ฮะ
อาจจะฟังบ่ชัดเด้อพี่น้อง
มาสี่สามรอบแล้ว ไปสามรอบแล้ว
โอ้ 78 มาสามรอบแล้ว
นี่ไปเก็บออกสามรอบแล้ว เราสี่ตัวบ่
ถ้าแตกอีกเป็นรอบที่สี่บ่
สี่ สี่ ปีไพ่ 2 ปี 2 ปีนึง
โอ้
คำนวณไปจังซั่นพุ้นนี่พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้
ปาดโทษ ปาดโทษ อ๋อ
มาอีกเป็นรอบที่สี่ว่าซั่น 78 เพิ่นว่า
ไปเก็บสี่
78 กับ 72
อ้าว พี่น้องเนาะ ชุดต่องวด ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากถืกใจตรงใจก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อเนาะ ล่างอย่างเดียวก็
78 2 น่ะ
78 72
ซื้อ
ซื้อรถ เนอะ
ซื้อเลย
ถืกพร้อมบ่
เอา มีเท่านั้นไหม
มีเท่านั้น
นอนถ่าอีกบ่รอบนี้ ซื้อแล้วนอนถ่าอีก
ตายตัว
ซื้อแล้วนอนถ่าเงินคือเก่าบ่ล่ะ
ตายตัว
โอ้
เขามักกันซื้อหาแต่เอาลงเลย
ติดตามไว้พี่น้อง มีที่เด็ดตลอดพี่น้อง เออ เพราะว่าเราไปทุกโค้งนี่ ไปหลายก็ช่องอีกเนาะ
เออ เราไปหลายก็ช่องอีกพี่น้อง
ทั่วใช่ไหมดิ
มองได้เด็ดๆดังๆ เราก็สิพยายามหามาฝากมาต้อน
หาพี่น้อง พี่น้องแหละ
เออ
พี่น้องพี่น้อง
เอา จังใดจังรอเลขลับเลขหลุดเด้อพี่น้องเด้อ วางหันถืกกันแล้วนี่ระนาดว่าซั่น 61 พี่น้อง
โอ้ย เขาจะเอาคืนตัว อันทางนึงเขาคืน เขา
โอ้ ยึดกันบางยังไงเลยเต้
เขาคืน เขาเอา 61 แทน
61 มาแทน
มึงใช่ไหม
เออ
คืนเลย
โอ้
เขาเหมือนจำนึงเขาปล่อยออกมา เขาดีมาให้
เปลี่ยน บ่ได้เฮ็ดกันติ
โอ้ เขาพลิกหนีเลย
เปลี่ยนไม่ ทำเขาเลยไม่ใช่
อานุภาพที่รุนแรงเถอะวะ
เอ้า เข้ามาหลอกบอก
โอ้
เอา พี่น้องมา มา
เอา
นี่
แคปหน้าจอพี่น้อง
เออ
เห็นหัว
เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ นี่ละ ล่างอย่างเดียว ก็คือติด 7
ติด 7
ไปหาไว้ ไปหาไว้พี่น้อง
ล่าง 7 บน 4 อันนั้นที่เพิ่มใส่สามตัว อันมันลงไว้ไม่ใช่เหรอ
72 78 คันมาอีกเป็นเทื่อที่สี่ว่าซั่นเพิ่นว่า สำหรับ 78 เนาะค่ะเนาะ
สี่
สำหรับ
แต่ว่าเกิดว่ามาดูจะซื้อตัว 72 ตัว
สำหรับแนวทางเซียนไก่สี แนวทางวันที่ 1 พฤศจิกาพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนออก เดี๋ยวสิว่าออกแล้วจังค่อยเห็นนี่
หมูบอกเลย มาเป็นมาเลยนะ
เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สุขๆ มันๆ นำกันพี่น้อง